สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดสำคัญสำคัญกันหน่อยนะครับ จากหนังสือคลาสสิกเลย วิธีชนะทุกข์และสร้างสุขของเดล คาร์เนกี
เล่มนี้ดังมากนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าจากเนื้อหาเนี่ยมีหลักการอะไรที่เราพอจะหยิบเอาไปปรับใช้ได้บ้างกับเรื่องความกังวลในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะ
ไม่ใช่แค่ดูหัวข้อผ่านๆนะครับ แต่จะพยายามดึงแก่นสำคัญสำคัญออกมาคุยกัน เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่หนังสือเขาเน้นเลยคือเรื่องรากฐาน ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับทุกข์ที่ควรรู้
อืม
แล้วก็ศิลปะแห่งการวิเคราะห์ทุกข์ทำไมล่ะครับทำไมการเข้าใจ การไปวิเคราะห์ความกังวลเนี่ย มันถึงสำคัญเป็นก้าวแรกเลย มันต่างจากปล่อยปล่อยให้กังวลไปเรื่อยๆยังไงครับ
คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ คาร์เนกีมองว่าไอ้ความกังวลที่มันคลุมเครือๆเนี่ยแหละ ที่มันไม่มีรูปไม่ชัดเจนนะคะ อันตรายที่สุดเลย
อ๋อครับ
เพราะมันทำให้เราเสียพลังงานไปเปล่าๆกับการคิดวนไปวนมา
นึกออกเลยครับ เหมือนเรากลัวอะไรก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ เหมือนกลัวผีที่ไม่รู้หน้าตา การวิเคราะห์ทุกข์ก็เลยเหมือนเราเปิดไฟไล่ผีไงคะ
อ๋อครับครับ
คาร์เนกีเขาก็เสนอหลักการง่ายๆนะ แต่แบบทรงพลังมาก อย่างเช่น ลองเขียนออกมาเลย เขียนให้ชัดๆว่าเรากังวลเรื่องอะไรกันแน่
เขียนออกมาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลองคิดดูว่าอะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆ
อืม
แล้วก็ลองทำใจยอมรับมันดู พอยอมรับจุดที่แย่ที่สุดได้แล้วนะคะ ค่อยเริ่มคิดอย่างใจเย็นๆว่า เออเราจะแก้ไขหรือจะปรับปรุงสถานการณ์นั้นยังไงได้บ้าง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
การเผชิญหน้ากับปัญหาแบบนี้นะคะ มันช่วยลดความกลัวที่เกิดจากความไม่แน่นอนได้เยอะเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอเราเห็นหน้าตามันชัดๆ แล้วมันก็น่ากลัวน้อยลงจริง ๆ ด้วย แต่ทีนี้ความกังวลนะครับ มันก็มักจะกลายเป็นนิสัยไปแล้ว
ใช่ค่ะ ติดเป็นนิสัย
เหมือนเราชินกับการคิดลบ คิดวนไปแล้ว ในหนังสือมีหัวข้อวิธีทำลายนิสัยชอบมีทุกข์เสียก่อนที่มันจะทำลายท่าน
อืม
ตรงนี้เขามีแนวทางปฏิบัติแบบเป็นรูปธรรมเลยไหมครับว่าจะเปลี่ยนนิสัยที่มันฝังแน่น ๆ พวกนี้ได้ยังไง
มีค่ะ มีแน่นอน คือหนังสือไม่ได้หยุดแค่การวิเคราะห์ไงคะ แต่เน้นให้ลงมือเปลี่ยนนิสัยเลย แล้วก็สร้างแนวคิดจิตใจ เพื่อนำมาซึ่งสันติและความสุขอย่างจริงจัง
สร้างแนวคิดใหม่เลย
ใช่ค่ะ คาร์เนกีเสนอหลายวิธีเลยที่แบบเอาไปใช้ได้จริงมากๆ เช่น หลักการอยู่กับปัจจุบันขณะ
อันนี้เคยได้ยินครับ
ที่เขาเรียกว่า life in day tight compartments อะค่ะ คือให้เราสนใจจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าของวันนี้เท่านั้นพอ
โฟกัสแค่วันนี้
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งไปกังวลถึงอดีต มันแก้ไขไม่ได้แล้ว หรืออนาคตที่มันก็ยังมาไม่ถึง
ครับ
อีกเทคนิคหนึ่งคือทำให้ตัวเองยุ่งอยู่เสมอ
หาอะไรทำ
ใช่ค่ะ หากิจกรรมที่มีประโยชน์ทำไปเลย เพื่อไม่ให้จิตมันว่างแล้วฟุ้งซ่านไปกับเรื่องกังวล
อ๋อ ครับ
อันนี้มันไม่ใช่แค่การคิดบวกแบบลมๆแล้งๆนะคะ
ไม่ใช่แค่บอกให้คิดบวก
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการฝึกวินัยทางความคิด แล้วก็การกระทำเพื่อเป็นลดพื้นที่ให้ความกังวลมันเข้ามาได้อะค่ะ
โอ้โห การฝึกอยู่กับปัจจุบัน กับการทำให้ตัวเองยุ่งนี่น่าสนใจมากเลยครับ ฟังดูเป็นวิธีที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ ลองดูได้เลย
แล้วพอพูดถึงปัญหาในชีวิตจริง ๆ หนังสือก็เจาะจงในที่เรื่องที่คนส่วนใหญ่เจอกันเยอะ
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องวิธีบรรเทาทุกข์ทางการเงินของท่านด้วย
อืเรื่องเงินเงินทองทองนี่ปัญหาใหญ่เลย
ใช่ครับ หลักการที่ใช้กับเรื่องเงินนี่มันต่างจากเรื่องอื่นๆไหมครับ หรือว่าจริง ๆ ก็ยังใช้แนวคิดพื้นฐานเดียวกัน
แกนหลักยังคงคล้ายๆกันนะคะ คือการนำหลักการวิเคราะห์กับการจัดการทัศนคติมาปรับใช้นี่แหละค่ะ
อ๋อ เหมือนเดิม
ใช่ แม้เป็นเรื่องเงิน คาเนกิก็ไม่ได้เน้นแค่ว่า โอ้ยต้องหาเงินให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเท่านั้น
ไม่ใช่แค่หาเงินเพิ่ม
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ แต่เน้นที่การวิเคราะห์สถานการณ์การเงินของเราอย่างเป็นจริงเป็นจังก่อน ระบุความกลัวที่แท้จริงของเราเกี่ยวกับเงินให้ชัดเจนก่อน กลัวอะไร กลัวไม่มีพอใช้ กลัวไม่มั่นคง
ครับ ต้องรู้ก่อนว่ากลัวอะไร
ใช่ค่ะ จากนั้นก็ค่อยวางแผนจัดการอย่างเป็นรูปธรรม ทำงบประมาณดู ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น หรือหาทางเพิ่มรายได้ แต่ส่วนสำคัญที่ไม่แพ้กันเลยนะคะ คือการปรับทัศนคติที่มีต่อเงินกับความมั่นคงด้วย
ปรับความคิดเรื่องเงิน
ใช่ค่ะ ให้เราโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้จริง ๆ แยกแยะให้ออกระหว่างความต้องการกับความจำเป็น
อืม อันนี้สำคัญ
แล้วก็เรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่มีอยู่บ้าง การจัดการกับความกังวลเรื่องเงิน มันเลยเป็นการผสมผสานกันค่ะ ทั้งแก้ปัญหาภายนอกและปรับความคิดภายในของเราด้วย
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นกระบวนการเลยนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่การทำความเข้าใจปัญหาให้ชัดๆด้วยการวิเคราะห์
ค่ะ
การปรับเปลี่ยนนิสัย ทัศนคติที่มันไม่ค่อยดีต่อความสุขของเรา
อืม
ไปจนถึงการลงมือแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงแนวคิดต่างๆ ที่น่าจะมีในหนังสือเข้าด้วยกันนะ จะเห็นภาพรวมเป็นกระบวนการที่ชัดเจนเลย
ครับ
เริ่มจากเผชิญหน้ากับความกังวลก่อนเลย define and analyze อย่างหนีปัญหา
เผชิญหน้า
จากนั้นก็ปรับมุมมอง ปรับพฤติกรรมที่มันคอยหล่อเลี้ยงความกังวล change habits and mindset เช่นฝึกอยู่กับปัจจุบัน หรือหามองแง่บวกดูบ้าง
ครับผม
และสุดท้ายคือลงมือทำ take action เพื่อแก้ปัญหาที่ต้นตออย่างมีสติเป็นระบบ
ต้องลงมือทำด้วย
ใช่ค่ะ มันเป็นการบูรณาการทั้งความคิดและการกระทำเข้าด้วยกันเลย
มีอีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะถูกมองข้ามไปง่าย ๆ คือเรื่องหลัก 6 ประการเพื่อป้องกันความอ่อนเพลียและทุกข์ ทั้งจะส่งเสริมกำลังงานและจิตใจของท่านให้กระปรี้กระเปร่า
อ๋อ เรื่องความเหนื่อยล้า
ใช่ครับ การเชื่อมโยงระหว่างความเหนื่อยล้าทางกายกับความทุกข์ทางใจ นี่มันสำคัญยังไงครับทำไมการจัดการความเหนื่อยถึงช่วยลดความกังวลได้ด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าคาเนกิมองการจัดการความกังวลแบบองค์รวมเลยนะ
ไม่ใช่แค่เรื่องใจอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจล้วนๆ ค่ะ คือความเหนื่อยล้าทางร่างกายเนี่ยมันส่งผลโดยตรงเลยนะคะ ต่อสภาพจิตใจของเรา
จริงครับ เวลาเหนื่อยนี่อารมณ์ไม่ค่อยดีเลย
ใช่ค่ะ เวลาเราเหนื่อยเราจะหงุดหงิดง่าย คิดอะไรในแง่ลบได้ง่าย แล้วความสามารถในการรับมือกับปัญหาต่างๆ มันก็ลดลงด้วยค่ะ
ครับ
หลักการง่ายๆ ที่น่าจะมีในหนังสือนะคะ ก็เช่นการพักผ่อนให้เพียงพอ รู้จักผ่อนคลาย หรือแม้แต่การจัดลำดับความสำคัญของงาน เพื่อไม่ให้เราเหนื่อยจนเกินไป
อ๋อ จัดการพลังงานตัวเอง
ประมาณนั้นค่ะ สิ่งเหล่านี้มันช่วยให้เรามีพลังงานทั้งกายและใจมากขึ้น พอเรารู้สึกสดชื่น มีกำลังวังชานะคะ เราก็จะมีความคิดที่ปลอดโปร่งขึ้น มีภูมิต้านทานต่อความกังวลได้ดีขึ้นด้วย
เข้าใจเลยครับ
การดูแลร่างกายก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลจิตใจในการเอาชนะความทุกข์นั่นเองค่ะ
โห ครบวงจรเลยนะครับ
ค่ะ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ